แต่วันนี้มาดูเจ้าของร้านเครื่องเสียงทำเตา เผาถ่าน นี่นะครับช่วงเวลาวันหยุด เทศกาล นี่คือความสุขของเรานะครับ อันนี้คือลิง ลิงเล่นน้ำไม่ใช่ลิงลม
ด้านนู้นน่ะร้อนด้านนี้ไม่ร้อนนะ
อันนี้คือผลงานของผมนะครับ ที่แม่ผมปลูกไว้ให้
เอาประกาศสอน
นี่คือชีวิตเด็กบ้านนอก เวลาเทศกาล เราก็มาอยู่ไร่อยู่นานะครับ นี่นะครับปลูกไว้ตั้งแต่ปีใหม่ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าสงกรานต์เนี่ย
พ่อ พ่อ
นี่คือแก่นแท้ของ ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเรานะครับว่างๆแกก็มานั่งทำทาน ก็เผาถ่านอย่างนี้แหละ อยู่เฉยไม่เป็น
เอาละเอาละ
อันนั้นแม่ผมครับ อันนี้เมีย อันนั้นพ่อ อันนี้ลิง
ว่าใครเป็นลิงคะ ไม่ต้องมาถ่ายเลยกัน เขาชิมุดน้ำว่ายน้ำ
นี่ครับอันนี้เจ๊เจ้าของร้านเครื่องเสียงแหละ ทุกวันนี้เขาพันตัวมาเป็นคนเผาถ่านแล้ว นี่ครับบรรยากาศชีวิตบ้านนอกบ้านเรา เราเกิดมาจากพื้นดิน ไม่เคยลืมถิ่นอีสานครับ กินข้าวกับเรือกินมาแล้ว ตัวนี้ก็ยังกินอยู่ แต่น้ำปลานี่แม่กินเยอะมากเกินไป
ขนม
นี่คืองานอดิเรกของ ครอบครัวเรานะครับว่างๆแกก็มาเผาถ่าน กับเลี้ยงบัว
คุยกับใครคะ